สวัสดีเจ้าท่านผู้ชม วันนี้เรามาตีเจียงแสนนะเจ้า
เฮ้ย
หนองบ้านป่าแดง
สายไม่สาย ถาม
สวัสดีเจ้าท่านผู้ชม วันนี้เรามาบ้านม่วงคำแม่สายพี่นะเจ้าบัตรราคา300 บาทค่ะ ตอนนี้ตาดำเตรียมตั๋วแล้วนะเจ้าท่านผู้ชมปุ่นก็ยกกันละ เอาเลยตาแรก โอ้ ปลาสร้อยขำเจ้า
สร้อยขำครับ ตาสามอ่ะโอเคเลย ตาสี่
นี่ตาเสีย
ส่วนนี่ป่าสไตล์และนอนเลยเนี่ย
โอ้
โอ้บ้า มา
โหใหญ่เนาะ
คน อู้เนี่ยไง
โอ้ยมาเลยปลาสร้อยหัวคำ
ซอยใหญ่อยู่ จำนี่เนี่ย ไอเอป่าจีนเนี่ยไก่มันวิ่ง โอ้มีห้ามตัวด้วยเนี่ย นั่นน่ะจัน ป่าจีนดีด้วยป่าจีนเนี่ย นั่นมันบอกคุณเนาะ
เปลี่ยน
อู้เอว จันอู้
โอ้ย
จัน ไม่ทันอ่ะ อันนี้ฟรีครับ ถ้าสามอ่ะโอเค โอ
<laughs>
้ ไม่เจอกันนานเลยนะ
ทำไมไม่ขาวพวกขึ้นดึงขึ้นทำไมบักขาวพวกเลย
อู้เอว
ยัง โอ้ ปลานิน ปลานินทำไมอ้วนจังเลย <laughs> ปลานินอ้วนอ่ะ <laughs>
ตาดาพายกยอ
ตาดำอยู่อะ <laughs> ใครน่ะ ไอ้ปลาข้าว
เข้าใจแล้ว
ใจใจใจ
เข้าใจแล้ว
ตาตะปืนตาตะปืน
เอาตะปื้นก่อนแล้วก็ขึ้นบนบก
เอาตะปืน ตักหัวมัน
ตักมือแล้วค่อยกำหัวเอา
ใจเพิ่งไว้หน้ามา กูเข้าใจปากข้าวหลวงกันเนี่ย
ขัดใจกะ
ปืนเอาแล้วค่อยกำหัวออก มันตื้นใจที่ไหน ตื้นลึกใจ
อุ้ยเข้าใจมีแหงยกแล้วใจ ใจตีตักมันน้อย
โอ้ โห
น้อยที่ไหนนั่น
ป่านี่กับป้อมดินมาต้วงวะ
ไอ้นี่
มันไม่ตื่นเตี้ย
มาแตการมาแตการ
ปลาเราตบหน้าเอาหางตบหน้า
โอ้ โห
ปลาข้าวเอเอว่ะ
เข้าแล้วมันเข้าวอด้วย
เอาละเอาละ
ไปอู้ดังค่ะเดือเหือมานักนะ เขาโลบอกเขาโลไปปุ่นเนี่ย
เฮาล้อมมีกะปลาข้าว
บ่เคยกิน มันไหลได้ยัง ตะกี้กระไทยป่าข้าวมั่วตัวติบุยขจำเตี้ย
มันกลับไปหาเปิ้นปุ่นละ
เออ
โอ้
นั่นมาแล้วอุ้ย
อย่าง
สะดุ้งหมดอุ้ย
อู้ ป่านินหลวง
ปลากระจุก นี่สปากสปาก
โอ
ดามลืม้บอกขึ้นเตะขึ้น
โอ้ยแอวป่านี่ใหญ่มาก
ปลาสไตล์
ปุ้นโอ้ยปุ้นของกระผินปุ้นปุ้น
โอ้ป่าข้าว ปลากายก่ะ
ปลาข้าวปลาข้าว หางยาวไปกิโลมัน
ตั้งแต่เชียงรายมาเลยเนาะ
ปลาไก่
โอ้ยปลากายวะมากำลังคูดตะคืนเนี่ย
ยกเลย ตัว ปลาข้าว
โอ้ เขาล้อปากข้าวอย่างเนี้ยตอนนี้ โอ้ยมันออกขนาด
กลัวลงไปก็จะแข็งเหมือนกัน
โอ้แอลไปปลาบึกแอลปลาบึกแล้วเนี่ย
วันไหนวันไหน
นินเจ้าเอ๊ะเออเอ๊ะว่ะ
หมวก
ตัวตะกี้ครับชีวิตอ่ะ ใจครับ
ป่าใหญ่อยู่แต่มานานเข้า
อ่อน
มันโดดพ่องก็ดีอยู่
อ๋อ โอ้เข้าใจต่อเออเข้าใจต่อว่ะ
โอ้ยห้าวจำยังเก่งอยู่เนาะกลัวมาเข้าอีก ยกขึ้นมาเก่งขนาดนี้ไอ้
เนี่ยปลาข้าวเขา
ลูกปลาบึกลูกปลาบึก
เอว
ห้ามลุกนะลูกห้ามลุกนะจะเอาไปเลี้ยง
เขาอย่ามาเหมือนเปิดที่นี่
เดี๋ยวใจเย็นๆพระอาทิตย์ขึ้นจ้ะ
อันนี้แอวป่าหลวงล้อนๆนะคำจำเนี่ย
พอด
โอ้ รอดละตาซียังรอดเลย
มนุษย์เมียแสนใจดี
อันนี้แอว
ปลาเก่านะคะ มันมีนาทีทองเลย
โอ้แอว โอ้ ป่านนี้เมาเตอเอาป่านนี้กัน ก็มันรอดแอว
ขนาดสองสายมันรอด โอ้แล้วไม่เปลี่ยนตาสาม
ของแท้
ปลานินจ้า
จามเดี๋ยวเปิดไปขวางมือเกตมันแข็ง
ปอกันบ่
เนี่ยอันหลานอยู่
ป่าเก็ตแข่งป่าเก็ตแข่งนางนาอย่างเงี้ยปอกันบ่
<laughs> นางหนา เนาะ
นางนาที่มามีไอ้ปอกันบ่
ดีเหลือเกิน
เดี๋ยวมาแล้วตัดด้าผากด้าผากเข้ามาแล้ว
มาแล้วจ้าโอ้สองตัว
ลึกอ่ะ
ถามป้าผินกะเฮาย่อมเสี่ยงแต่อี
มาใช่เลิกมาใช่เลิก
ว้ายเออนึกว่าปลาข้าว เธอ
ข้าว ข้าวอยู่ไหนครับ เอวของจริงของแท้
โอ้โห ปลานิ้นโดดเกือบไปเออเกือบไปว่ะ
เกือบ เกือบมาได้ห่างเลือด
ก็ปลานิ้นอย่ามาโดดขนาดนี้นี่ โอ้หนึ่งโดด ไม่ได้
เน่นเน่น
<laughs>
แล้วหอยหอยเอนี่ ข้าว
หันสองข้าว ของ
อิ่มออกแล้วนะครับ โอ้ย ไม่มาเลยเอาหนี
โอ้โดดสองโดด
โอ้
โอ้
แม่ปะ
ไปไม่ได้กิ่งไม้ร้อนๆเลย
โอ้เอว โอ้ย พลิกกำได้กำ
อย่างน่า
ป่าโดซานแอล
เนี่ย
รอดอยู่เนี่ยรอดอย่างนี้เนี่ย โอ้โหแล้วเดี๋ยวมาทำให้ละ3 เซนยังรอดอยู่
อ่ะ
โอ้โห
แอล
เอาทีละตัว
อย่างน่ะ
อันนี้เหนื่อยแล้ว
ปนินเหรอ
เดี๋ยวเปิดไปงมป่าหยาง
<laughs>
ไปงมนี่ครับป้าป่าโฮมน
ฮะ
<laughs>
โอ้
โอ้
เอามาแล้ว
โอ้สามตัว นิดเนาะ เอ ลงละ
แล้วเปิ้นจะคาดให้เฮา
มาหาเขาผ่อง ปลาข้าวก็ เอา โอ้ ตัวใหญ่ใหญ่ด้วย หิวข้าวอ่ะ จะกินยานี่
ถ้าผมได้ปลาข้าวตัวนั้นผมจะ
ตาดำเอาปากขึ้นมาแล้วเจ้าท่านผู้ชมนี่ โอ้โห ปลาห้างเจ้า บ่ค่อยมีเยอะ <laughs> ได้แต่เอี้ยนอ่ะ คลิปนี้ได้ปลา5 โลถึงก็ได้5 โลถึงไหมตาดำแต่เปล่านินอ้วนเนาะ
เออปลานิ่ใหญ่นะ
ปลานินจี้หมออ้วนหา โน่อันนี้แน่ บอกอย่างกับท่านผู้ชมเลยเหรอ
เดี๋ยววันบอวันนี้พีทหวังครับท่านผู้ชมครับบัตร300ครับได้ป่าน้อยเดียวครับแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ